เราก็ใช้วิชาเทพเลยฮะ คิดว่าตัวเองเนี่ยได้วิชาเนี่ยมาจากท่านขออะไรก็ได้ มียันอยู่จริงๆแล้ว เห็นห้องอื่นเขาติดไงติดเยอะกว่าเราอีกก็เลยติดบ้างก็ได้ <laughs> เป็นเป็นของเซียนแปะลงสีเขาเขาบอกว่ายันเนี่ยจะแก้ฮวงจุ้ยได้หมอดูบอกว่าจะดีอีกอีกสี่ปีถึงจะดีเราก็เลยแปะประตูไว้เพราะว่าเขาบอกว่าประตูทางเข้าเนี่ยยังไม่ถูกต้องเข้ามาในบ้านนะคะก็จะมีพระพิฆเนศวันนี้ก็จะเป็นของเป็นของอาจารย์บรรลบนะนี่ก็มาจากอินเดียตอนใต้แล้วก็องค์นี้ก็ของทูลกระหม่อมศรีวรรณวลีท่านเป็นคนปั้นนะคะแล้วก็ให้หล่อขึ้นมา ท่านสร้างเองนะคะ สร้างเป็นส่วนพระองค์แล้วก็องค์นี้ก็ของอาจารย์สุนทร นับถือพระพิฆเนศค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆก็เคยเคยนิมิตเห็นท่านก่อนนอนอยู่ๆก็มีฟ้าท้องฟ้าสว่างขึ้นมาแล้วก็เห็นเห็นเท้าขึ้นมาเท้าสวยมากเลยแล้วก็เห็น ผ้านุ่งอะไรเงี้ยเห็นเอวคอดเห็นแบบว่าเออ นมเป็นผู้หญิงแล้วเห็นแขนเนี่ยสวยแล้วก็พอเห็นหน้าปุ๊บกลายเป็นเป็นช้างซึ่งแบบสวยงามมากแล้วพอตื่นนอนมาก็เราก็เขาเรียกว่าปิติคือไม่หิวน้ำไม่หิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเก็บนิมิตไว้เนี่ยว่าสักวันหนึ่งเราก็จะจะปั้นองค์ท่าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารูปแบบแบบไหนนะคะจะสวยงามอ่อนช้อยเป็นผู้หญิงมากองค์นี้นะคะก็เป็นคเนศวรี นะคะก็จะมีแบบ ยืน ติพังนะคะยืนติพังแล้วก็หักสะโพกแล้วก็ไม่มีไม่มีอาวุธนะคะก็จะมีแค่ดอกบัวดอกบัวแล้วก็จะเป็นศิลปะประมาณแบบศรีวิชัยเครื่องทรงอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณศรีวิชัย แล้วก็ จะจะถืองาข้างหนึ่ง นะคะเอวก็เป็นผู้หญิงคเนศวรีก็ได้ตามได้ตามที่เรานิมิตเราฝันขึ้นมาเลยฮะ แล้วก็กลายเป็นสีขาว ข้างหลังเป็นพระแม่อุมา องค์นี้เป็นพระแม่ลักษมีเป็นหินอ่อนมาจากอินเดียเนื้อเขาจะใสเนื้อจะใสเป็นแก้วเลยประมาณยี่สิบสามสิบโลได้ประมาณองค์นี้แล้วนี่ก็นี่ก็เท้าเท้ากุเวนเท้ากุเวนกับพระแม่ลักษมีเขาบอกให้วางคู่กัน จะเสริมเรื่องเงินเรื่องทอง ข้างบนเนี่ยเป็นเป็นสมเด็จองค์ปฐมจะมีพระสารีริกธาตุอยู่ อยู่ในพระอบทองคำพระอบทองคำนี่จะเป็นพระอบสมัยอยุธยาส่วนเทพก็องค์นี้เป็นเขาเรียกว่าอัฏฐนารีสวนเป็นครึ่งพระศิวะครึ่งพระแม่อุมา นี่ก็เป็นพระพิฆเนศของหลวงปู่หงซึ่งแบบหายากอะไรเงี้ยฮะก็พระแม่เการีแม่เการีก็คือเป็นปางใหญ่ของพระแม่อุมาแล้วก็เป็นปางที่รวมทั้งพระแม่ลักษมีพระแม่สรสวตีตรงกลางก็เป็นพระแม่อุมาปางขอมนะคะจะมีเขี้ยวอยู่ด้วยองค์นี้ก็เป็นพระแม่ลักษมีพระแม่สรสวตีนี่พระแม่ทุรคานี่นางกวักก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้มา องค์สีเขียวก็จะเป็นพระศิวะของขอมนะคะพันกว่าปี แล้วก็องค์ไร่รำคือองค์ศิวนาฏราช นะคะแล้วก็องค์นี้ก็องค์ที่หักตัวลงมาก็เป็นพระศิวะเหมือนกันศิวนาฏราชเหมือนกันก็คืออีกท่าหนึ่งของการไล่รำเขาเรียกว่าเป็นท่าที่กลับร้ายกลายเป็นดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ หักตัวซึ่งซึ่งไม่ค่อยมีใครสร้างเท่าไหร่องค์นี้ก็เป็นพระพิฆเนศของศิลปินแห่งชาติเป็นคนปั้น ส่วนเทพนี่คือเราบูชาเพราะว่า เรารักอ่ะรักรักเทพเป็นคนที่ชอบเทพตั้งแต่เด็กๆแล้ว ชอบเทพชอบแบบไม่รู้เป็นไงคือใจมันชอบเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนหลังก็เมื่อก่อน ตอนที่เป็นเด็กๆก็ไม่มีเงินซื้อ องค์ก็ซื้อรูปภาพมาอะไรอย่างเงี้ยบูชาตอนหลังก็มีเป็นองค์แล้วก็แบบมีมาเรื่อยๆเพราะเราจริงๆว่าพอแล้วล่ะแต่ว่าบางทีเห็นสวยๆอย่างเงี้ยเราก็อยากจะได้
ตัวเลขกลมๆ
ก็เป็นล้านเหมือนกันนะฮะ
แล้วมุมนี้อะคะ
มุมนี้เป็นมุมของตะไคร่
อินเทรนด์มากเลย
<laughs> มุมตะไคร่
แล้วเห็น
มีคนมาบนนะฮะมีคนมาบนแล้ว
มาบนที่นี่
มามาไหว้แล้วมาบนที่นี่ค่ะมาบนที่พอบนเสร็จเขาก็เขาก็ตะไคร่ชอบอะไรก็ซื้ออย่างเงี้ย <laughs> เต็มห้องไปหมดซื้อรถถังมาถวายชุดพวกชุดทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่ก็เป็นเป็นตะไคร่ที่แบบวัดเจดีย์แล้วก็มีวัดอื่นด้วยมีรุ่นหนึ่งด้วยรุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บูชาเพราะความน่ารักมากกว่าแต่สิ่งที่บูชาแล้วได้เห็นผลแล้วขอพรได้ทุกครั้งก็คือพระแม่อุมาพระศิวะพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีเทพทุกพระองค์เนี่ยค่ะขออะไรก็ได้ พรุ่งนี้ไม่อยากทำงานนี้เลยอะลองแกล้งลองของลองของเลยแกล้งบอกว่าพรุ่งนี้มีงานนี้ไม่อยากไปทำเลยขอให้งานนี้แบบเขาเลื่อนไป ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราแบบเราเหนื่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยขอให้เลื่อนไปปรากฏสักพักหนึ่งเขาโทรมาเลื่อน มาอะไรอย่างเงี้ยอย่าได้อย่าได้งานนี้อย่าทำงานนี้จังเลยก็ไม่นานเท่าไหร่ก็ได้ทำงานนี้เป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากแค่นี้แหละแต่ว่าไม่ได้แบบโอ๊ยถูกหวยรวยเบอร์อะไรอย่างงี้มาทุกอย่างทำด้วยน้ำพักน้ำแรง หยาดเหงื่อแรงงานนะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยได้วิชาเนี่ยมาจากท่านเป็นคนชอบนั่งสมาธิกรรมฐานเพราะฉะนั้นการนั่งเนี่ยถ้าเรานั่งถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่เราได้สมาธิจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเราจะมีครูในครูในก็เหมือนกับว่าอาจจะเป็นเทพที่คุ้มครองเราหรือว่าแล้วเราก็จะเป็นเองก็คิดว่าวิชาที่ได้ก็เป็นวิชาเทพวิชาเทวดาเพราะเราไม่เคยไปเรียนมาที่ไหนมาเลย เป็นโลโก้ของพระแม่ลักษมี ก็ไปถามอาจารย์อาจารย์แต่ละท่านท่านบอกว่าจะปลุกเสกก็ได้ไม่ต้องปลุกเสกก็ได้มียันอันนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเลย คือสวยแล้วก็แบบว่า miracle ด้วยไงและชีวิตก็ต้องดีขึ้น ต้องถวายใจก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยถวายใจสวดมนต์บูชาคือการปฏิบัติอะสำคัญที่สุดถ้าเราปฏิบัติเยอะๆอะไรเงี้ยท่านเนี่ยจะประทานพรให้เทพเนี่ยท่านต้องร้องขออ้อนวอนสรรเสริญอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเป็นคนดีอย่างน้อยๆก็ต้องศีลห้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สวดพุทธก่อนสวดพุทธเสร็จแล้วก็เราก็สวดเทพบูชาเทพทุกองค์เลยใช่ผมว่าถ้าบางองค์เนี่ยเราสามารถสวดร้อยแปดพระนามหรือว่ามีพันแปดพระนามก็มีแล้วแต่ว่าวันไหนเนี่ยควรจะสวด เยอะขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเป็นวันด้วย
สมมติว่าถ้าเป็นวันพระแม่ลักษมีอะไรเงี้ยจะให้ได้พรดีๆก็พันแปดพระนามอะไรอย่างเงี้ย
ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये।